ในเช้าวันนี้ครับ BTC ของเราตอนนี้ทรงเริ่มจะกลับมาปั๊มอีกครั้งหนึ่งนะเออ หลังจากที่เมื่อวานมีการเทนะอ่าก็อาจจะปล่อยของนะครับนะแล้วก็มีแท่งกลับตัวนะครับเนาะก็ที่ผมบอกไว้ในกลุ่มนะครับสองแสนหกร้อยเนาะมันลงมาประมาณสองแสนแปดร้อยนะครับเนาะก็ประมาณสองร้อยจุดนะครับห่างจากที่ได้ guideline ไว้นะเออก็ BTC ก็มีการ กลับไปยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าได้นะครับก็คือเป็นกรอบ sideway นะนะในโซนนี้คือกรอบ sideway นะครับเนาะเออ ซึ่ง ตอนนี้ยังอยู่ใน channel sideway นะถ้ายืนได้นะยืนทะลุตรงนี้ได้เหนือบนเส้นนี้นะฮะนะจะอยู่ที่แนว สองหมื่นห้าพันแปดร้อย นะถ้ายืนได้บินนะครับนะบินเลยนะบินยาวๆนะครับเออน่าจะเป็นกลับตัวขาขึ้นนะ แล้วก็ใน week นี่เหมือนจะอยากไปนะครับนะใน week นี้นะก็ต้องดูนะถ้า เอฟ โอ เอ็ม ซี นะมีการพูดที่ดีต่อตลาดลงทุนตลาดคริปโตนะก็มีแนวโน้มที่จะบินขึ้นไปได้นะครับเนาะในส่วนของ BTC นะอ่ามีโอกาสที่จะไป สองหมื่นหกพัน แล้ว สองหมื่นแปดพัน นะอ่า ก็ต้องจับตาดูนะครับส่วนดอลลาร์เนี่ยตอนนี้ ดอลลาร์ตอนนี้นะครับก็มีแท่งกลับตัวเนาะ พุ่งขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านที่ผมว่านะ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับนะ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ถ้ายืนไหวเนี่ยเออมีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นนะแต่ตอนนี้โดนแท่งกลับตัวนะครับมีโอกาสที่จะย่อลงมานะถ้าเราตีเส้น trend line เราจะเห็นว่าตรงนี้นะเออ มีโอกาสที่จะมาทดสอบเส้นนี้นะตอนนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับนะเออ จะอยู่ที่โซนนี้ครับนี่ แถวแถวหนึ่งร้อยสามนะ หนึ่งร้อยสามจุดห้า ประมาณนี้เนาะเออ หนึ่งร้อยสามจุดห้า ประมาณนี้ครับนะถ้าอยู่ในกรอบ channel ของมันนะเออตรงนี้นะครับเนาะ เออก็ยังไว้ใจไม่ได้นะนอกจากให้ดอลลาร์มันหลุดโซนนี้มาก่อน หนึ่งร้อยสองจุดแปด นะเออถ้ามันหลุดมาอีกรอบก็น่าจะเป็นการลงนะในส่วนของดอลลาร์นะครับ นี่ถ้าเราตีเส้นตรงนี้จะเป็นนี่ body weight นะครับนะเออก็จะแตะบนแตะล่างลงมานะอาจจะลงมาตรงนี้ก็ได้นะก็มาลุ้นอีกทีในส่วนของดอลลาร์ ส่วน BTC ก็รู้สึกจะวันพฤหัสนะครับนะคืนวันพฤหัส เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับเนาะอ่ะแต่เนี่ยจากที่ดูเนี่ยตรงนี้นะครับนะ เออเหมือนจะเป็น wave หนึ่งขึ้นลงสองแล้วจะไปสามหรือเปล่าถ้าไปสามนี้จะต้องไกลกว่าหนึ่งนะครับนะมีโอกาสที่จะมาทดสอบเส้นเนี่ยใน week นะครับนะ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยนะครับนะค่อนข้างมีแนวโน้มนะครับเพราะว่า อาร์ เอส ไอ week อะ เริ่มเชิดขึ้นละแล้วก็อยู่เหนือค่าห้าสิบนะเออ day ก็อยู่เหนือค่าห้าสิบนะครับ สี่ชั่วโมงก็อยู่เหนือค่าห้าสิบนะครับหนึ่งชั่วโมงก็อยู่เหนือค่าห้าสิบ สิบห้านาทีก็อาจจะมีการย่อตัวบ้างนะแต่ว่า เส้นสองร้อยยังรับอยู่นะครับเนาะแนวโน้มสูงที่น่าจะไปหรือเปล่านะ BTC นะเหมือนจะอยากขึ้นนะครับเนาะเออ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ ตอนนี้ช่วง sideway ก็ใครเข้าก็ เอส แอล ใกล้ๆนะครับเนี่ยหลุดตรงนี้มาเห็นไหม นี่หลุดฐานนี้ลงก็ออกเลยก็ได้นี่ สองสี่สามร้อยเนี่ย ปิดหลุดนะ อืมเพราะว่าจะอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าพอดีเนาะเออก็ออกก่อน นะ สองสี่ประมาณสองสี่สามร้อยถึงสองสี่แล้วกันเนาะหลุดโซนนี้ก็อาจจะออกก่อนเนาะใครที่อยากจะลงเข้านะครับอ่าแต่อาจจะ sideway ผมว่า sideway รอถึงวันพฤหัสนี้อ่า นะก็ต้องระวังตรงนี้ครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะสวัสดีครับ